ขายง่ายมากเนาะ
สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ
ขาย ขายแพงเขาก็ไม่ซื้อ
กับรายการไลฟ์สาระนะฮะ
อืม ขายถูกเขาก็ว่าของเดี๋ยวว่าของไม่ดี
วันนี้ นะฮะเขี่ยกอง
ใช่
ให้แม่งเป็นเรือกี่ปีรู้เรื่องเป็นไง
ประคองชีพ นะฮะ
ตีตัวละพันหาจบ
ก็
เสียดาย
มาชมพระเขี่ยกองพิธีดีอีก
ฮะ เอาไหน
ไอตัว
สักรุ่นหนึ่ง
สองเขา
นะฮะ
ไอตัวเหยีย
ก็ เอ่อ ไม่ค่อยได้ ทำคลิปเกี่ยวกับ หลวงพ่อโสธรเลยสักคลิปนะฮะอันนี้ก็มาดูหลวงพ่อโสธร สักรุ่นหนึ่งนะฮะเป็นรุ่นใหม่ๆนะฮะ แต่ว่าพิธีใหญ่นะฮะอันนี้เป็นเนื้อผงพุทธคุณนะฮะหลวงพ่อโสธร เนื้อผงพุทธคุณนะฮะสองพิมพ์สองหน้านะฮะแล้วก็บรรจุกริ่ง <coughs> บรรจุกริ่ง ไว้ด้านในด้วยนะเวลาเขย่ากิ่งก็จะมีอ่ากิ่งก็แบบมีเสียงนะแล้วก็ลื่นด้วยนะฮะคือเวลาเช่าพระที่มีพระกิ่งนะฮะ ก็พยายามแบบ อ่าเช่าที่เราเขย่ากิ่งดูกิ่งไม่ขัดกิ่งดูลื่นๆอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็พยายาม อ่า อ่าเลือกแบบนั้นนะฮะเลือกองค์แบบนั้นนะฮะ อันนี้เป็นเนื้อผงพุทธคุณนะฮะสร้างย้อนยุคนะฮะสร้างย้อนยุคปีศูนย์ จำไม่ได้ปีศูนย์เท่าไหร่เนาะ อ่าสร้างย้อนยุคนะฮะอ่าจัดสร้างขึ้นปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ นะฮะอ่า เพื่อเป็นที่ระลึกในการเขาเรียกอะไร อ่า สร้างอุโบสถนะฮะสร้างอุโบสถวัดโสธรวนารามปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ นะฮะทางวัดก็จัด อ่าพิธีอ่าใหญ่นะฮะพิธี อ่าพุทธาภิเษกที่ที่ที่ใหญ่อีกพิธีหนึ่งนะฮะ เขาจะเรียกรุ่นนี้ว่า อ่า อีกชื่อหนึ่งเขาก็จะเรียกรุ่นนี้ว่าเป็นรุ่นเข็มหักนะฮะประสบการณ์เข็มหัก แต่ก็ไม่รู้ว่า ยังไงนะฮะ <laughs> ก็เลยผมก็ไม่ได้ อืมค้นนะฮะไม่ได้ค้นว่าเข็มหักเข็มอะไรหัก <laughs> หรือแขวนไปโรงพยาบาลแล้วหมอใช้เข็มฉีดยาแล้วฉีดไม่เข้าแล้วเข็มหักถึงได้เรียกว่าประสบการณ์เข็มหักนะฮะเขาก็เรียกอีกอย่างหนึ่งว่าประสบการณ์เข็มหักนั่นแหละฮะก็เป็นพระที่ ราคาไม่แรงนะฮะหลักร้อยนะฮะองค์ละร้อยสองร้อยก็พอหาได้อยู่นะฮะ ตามกองก็อาจจะเขี่ยเจอได้นะฮะในกององค์ละ สามสิบสี่สิบ บาทก็เผื่อเจอนะฮะก็จดจำภาพไว้นะฮะ พิมพ์สองหน้าลักษณะอย่างนี้นะฮะเขย่ากิ่งดูนะฮะกิ่งไม่ขัด กิ่งลื่นอย่างเงี้ยก็ก็เป็นอีกอ่ารุ่นหนึ่งที่ที่น่าเก็บสะสมนะฮะเก็บสะสมแล้วก็ เลี่ยมแขวนคอพึ่งพุทธคุณได้เลยนะฮะ ในส่วนพุทธคุณก็ แคล้วคลาดปลอดภัยนะฮะค้าขายเจริญรุ่งเรืองก็อยู่แล้วขึ้นชื่อระดับประเทศอยู่แล้วหลวงพ่อโสธรนะดีทุกด้าน ครบรอบจักรวาลนะฮะอธิษฐานขอพรได้ สำเร็จดังใจก็ หนึ่งในนั้นก็เป็นหลวงพ่อโสธรนั่นแหละฮะ ที่มีชื่อเสียงระดับประเทศ นะครับ ก็โอเคนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมนะกดไลค์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นแรงใจเล็กน้อย ในการไปเขี่ยกองประคองชีพด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับจะนำพระอะไรมาให้ชมก็ คอยติดตามกันต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่า สวัสดี ครับผมเจอกันคลิปหน้านะครับ